คือบุญประเพณีของแต่ละเดือนแต่ละเดือนสิบสองเดือนสิบ่คือกัน เดือนหนึ่งเพิ่นเอิ้นว่าเดือนหยังเดือนเดือนอ้ายเดือนอ้ายสิบุญเข้ากรรม บุญเข้ากรรมคือพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าหลังจากออกพรรษา หน้าฝนเบิดแล้ว เข้าสู่สู่หน้า หนาวหนาวพุ่นละเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเดือนอ้ายบุญเข้ากรรมพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็สิไปเข้ากรรม เรียกว่าเข้าปริวาสกรรมช่วงนั้นสิเป็นบุญเข้ากรรมเดือนสองเดือนยี่บุญคนล้าน เดือนสามก็บุญข้าวจี่เดือนสี่บุญผะเหวดเดือนห้าบุญหดสงฆ์เดือนหกบุญบั้งไฟมันชื่ออะไรแต่บุญบั้งไฟนี่เด้ เดือนหกบุญบั้งไฟเดือนเจ็ดบุญสัมหะ เดือนแปดบุญเข้าพรรษาเดือนเก้าบุญเข้า เข้าประดับดินเดือนสิบก็บุญข้าวสาก เดือนเดือนสิบเดือนนี้เรียกว่าบุญ บุญข้าวสากเดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษา เดือนสิบสองบุญกฐินเรียกว่าฮีตสิบสองบุญแต่ละเดือนแต่ละเดือนสิบ่คือกัน ประเพณีอีสานบ้านเฮาก็ยึดถือมาตั้งแต่สมัยโบราณครั้งพุทธกาล เป็นหยังคือยึดถือมาก็ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียอินเดียสมัยตะกี้บ่มีพุทธศาสนาแต่ว่ามีศาสนาพราหมณ์ที่เจริญรุ่งเรืองที่แพร่ไปในหลายๆลัทธิของประเทศอินเดีย ก็คือ ญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกเต้าเหล่าหลานล้มหายตายจากกันไปแล้วก็คิดพ้อกัน เอาไปฝังอยู่หม้องใด ไปฝังอยู่หลุมใดเอาศพไปฝังอยู่หม้องใดคนอินเดียสมัยตะกี้ สิแต่งห่อข้าวห่อน้ำของอยู่ของใช้ไปฝากกัน ไปฝากไปต้อนกันผัวตายเมียก็แต่งห่อข้าวไปส่งอยู่หลุมฝังศพ คันเมียตายผัวก็แต่งห่อข้าวได้อันใดแซ่บๆก็แต่งห่อข้าวเป็นห่อเป็นห่อไปไปว่าวางไว้นำหลุมฝังศพคันลูกเต้าเหล่าหลานตายคือกัน พ่อแม่ตายคือกันลูกเต้าก็แต่งไปฝากไปต้อนกันไปหากันอยู่หลุมฝังศพพ่อไปฮอดหลุมฝังศพก็บอกว่าอีพ่ออีแม่เอ้ยลูกเต้าเหล่าหลานมาอยู่มากินเด้อ ลูกหลานเอามาฝากมาต้อนเราของแซ่บๆมีแต่พวกเจ้ามักเอามาให้มาฝากมาต้อนเอาวางไว้นี่ล่ะหน้าหลุมฝังศพนี่ล่ะ บัดทีนี้พุทธศาสนาเฮาก็เลยว่าเห็นว่ามันเป็นประเพณีมันเป็นวัฒนธรรมที่มันแสดงออกถึงความคิดฮอดคิดถึงกัน คนเคยฮักเคยแพงเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขเคยอยู่นำกันมาเคียงบ่าเคียงไหล่ได้เลี้ยงดูปูเสียกันมาได้เบิ่งแยงกันมาคันล้มหายตายจากไปแล้วก็ระลึกนึกถึงกันวันนี้ ประเพณีของพุทธศาสนาของเฮาก็เลยเห็นความสำคัญหม่อง หม่องว่าคิดฮอดกันระลึกนึกถึงกันนี่ล่ะแสดงออกถึงความฮักความกตัญญูซึ่งกันและกันก็เลยยึดถือ ในการประพฤติปฏิบัติสืบเนื่องสืบต่อกันมาจนฮอดปัจจุบันนี้ เนาะ บัดนี้นี่เฮาก็คือกันล่ะ ระลึกนึกถึงฮอดพ่อฮอดแม่ ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณ หรือสิเป็นลูกเต้าเหล่าหลาน เคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาใช้ชีวิตร่วมกันมา คันเบิดบุญจากกันก็ล้มหายตายจากซึ่งกันและกัน ความฮักความอาลัย เยื่อใยอาวรณ์ก็ยังมี คิดฮอดหากันคือเก่าตามประสามนุษย์ปุถุชน ยังมีความฮักความแพงคิดฮอดคิดถึงกัน ก็เลยเนี่ยได้ข้าวปลาอาหารน้าน้ำต่างๆ อันใดแซ่บๆก็ระลึกนึกถึง ก็เลยนำมาเนี่ยถวายกับพระสงฆ์เพื่อที่สิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องที่เฮาฮักเฮาเคารพเฮานึกถึงที่ล้มหายตายจากไปแล้ว ก็เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหา คือจังสมัยครั้งพุทธกาล การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลคือจังแม่ของพระอานนท์ที่เพิ่นเกิดเป็นเปรต เกิดเป็นเปรตตามหาลูกชายจนว่าหาชาติครับยังบ่พ้อจนมานำพ้อชาติที่พระอานนท์ได้เป็นพระอรหันต์ พระอานนท์ก็ย่างจงกรมอยู่กลางดึก ย่างจงกรมอยู่ก็มีแสง วาบวาบมาปรากฏให้เห็น เหลียวขึ้นไปก็เลยว่าเอ้าเป็นดวงวิญญาณของผู้หญิงผู้หนึ่ง แต่ว่าได้เสวยในร่างของเปรต ก็เลยถามว่าเป็นผู้ใดมาจั่งใดก็เลยถาม ถามกันไปถามกันมาก็เลยบอกว่าเป็นแม่ ตามหาจนว่าหาชาติแล้วยังบ่พ้ออยู่ นำหาโดยความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ได้กินบุญกุศลอิหยังก็บ่มีบ่รู้จักความสุขมีแต่ความทุกข์ทรมาน ก็เลยว่านำหาลูกก็เห็นแล้วว่าพระอานนท์นี่เป็นลูก ก็เลยอยากได้บุญนำลูก พระอานนท์ก็เลยบอกว่าเอาคันซั่นก็ให้แม่นี่ถ่ามื้ออื่นเช้าก่อนเด้อ ถ่ามื้ออื่นเช้าซะก่อน เดี๋ยวสิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหา ตื่นเช้ามาพระอานนท์เพิ่นก็เลยไปบิณฑบาต พอไปบิณฑบาตปุ๊บ บิณฑบาตได้อาหารมา เพิ่นก็ไปหาพระอรหันต์คือกัน เพิ่นก็นำหาพระหมู่คณะที่เป็นอรหันต์สำเร็จ อรหันต์เบิดซึ่งกิเลสแล้ว เพิ่นก็แบ่งกับข้าวที่อยู่ในบาตรของเพิ่นนี่ ข้าวปั้นหนึ่งกับข้าวอย่างหนึ่งคำหนึ่ง จกใส่บาตรให้หมู่ แล้วก็บอกว่าอนุเคราะห์สงเคราะห์ผมแหน่เด้อ ผมปรารถนาที่สิเอาบุญนี่อุทิศหาแม่ แม่ที่เกิดเป็นเปรตตั้งห้าชาติที่แล้วนำหากัน เพิ่งพ้อกันเมื่อคืนนี้ล่ะ ผมปรารถนาที่สิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาแม่ ขอหมู่คณะอนุเคราะห์สงเคราะห์ผมแหน่ ก็เปิดบาตรขึ้นกันรับอาหารแบ่งอาหารให้กัน หลังจากรับอาหารแล้วก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลขอบุญที่เกิดจากการแบ่งปันข้าวปลาอาหารใส่ในบาตรของหมู่พระนี่ ขอบุญนี้จงสำเร็จฮอดแม่ของข้าพเจ้าที่ได้เสวยความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญทั้งกายทั้งใจ อันใดที่ทุกข์ยากตกลำบากอยู่ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลให้มีความสุขได้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ เพียงแค่ส่ำนั้นบุญก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ถึงแม่ หลังจากที่เป็นเปรต ภพชาติของเป็นเปรตเมื่อได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกที่เป็นพระอรหันต์แล้ว สามารถเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิได้ไปเป็นนางฟ้าอยู่สวงสวรรค์เสวยบุญเสวยกุศลที่ได้รับต่อไปเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิแค่เฮาคือกัน เฮาบ่รู้ดอกว่าตายจากกันแล้ว บ่รู้ว่าสัมผัสบ่ได้พิสูจน์บ่ได้จักไปอยู่ไสหากันก็บ่พ้อแล้วก็ลืมกันไป เฮาบ่รู้จักดอกแต่ว่าเฮาได้ฟังคำสั่งสอนจากครูบาอาจารย์จากพระไตรปิฎกจากคำสอนที่พระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติขึ้นมาไว้เฮาก็ประพฤติตาม บ่สามารถพิสูจน์ได้ก็ตามสร้างแต่ว่ามันเป็นคุณงามความดีที่มันแสดงออกถึง ความระลึกนึกถึงความกตัญญูต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องครูบาอาจารย์เฮาเฮาก็เฮ็ด เฮ็ดเพื่อหวังปรารถนาในบุญกุศลนั่นแหละที่สิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหากันคันแม่นตกทุกข์ได้ยากลำบากอีหลีก็ขอให้เพิ่นมีความสุข บัดทีนี้เพิ่นก็บอกว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเด้ มื้อสุดท้ายอันใดว่าติ ตามตำรับตำราตามครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามามื้อแรกที่ปล่อย วิญญาณที่ได้รับ บุพกรรมได้รับผลกรรมเสวยเป็นสัตว์นรกต่างๆเป็นวิญญาณเป็นเปรตเป็นสัมภเวสีต่างๆสิปล่อยมามื้อแรกสิปล่อยมามื้อ บุญ เข้าประดับดิน มื้อนั้นสิเป็นมื้อเปิดเพิ่นว่ามื้อเปิดสิปล่อยออกมาคล้ายๆคันแม่นคันแม่นตีใส่อัน ทางโลกเฮาก็คือมื้อที่ ได้เปิดให้เยี่ยมหรืออภัยทานโทษออกมาหรือปล่อยชั่วคราวออกมาซะก่อน มื้อบุญเข้าประดับดินสิปล่อยออกมามื้อมื้อแรก สิพากันลังเละๆเละๆออกมา บ้านอยู่ไสญาติพี่น้องอยู่ไสอำเภอใดจังหวัดใดก็ไปนำหาบัดนี้จักหลายภพหลายภูมิผู้หัวแต่ได้อนุญาตให้ออกมาก็นำกลับคืนสู่บ้านเก่าได้ยินว่าพี่น้องอยู่ทางพุ่นทางพี่ก็ไป ตามตำรับตำราตามครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามา บัดนี้มื้อนี้ หลังจากปล่อยมาตั้งแต่มื้อบุญเข้าประดับดินแล้วมื้อนี้สิเป็นมื้อสุดท้ายบัดนี้คันผู้ใดหมานมื้อนี้ก็สิพายเซ พายเซบัดขากลับคันผู้ใดบ่หมานก็โอ้ยห่อเหี่ยวท้องกิ่ว ท้องกิ่วได้รับแต่ความทุกข์ทรมานนั่งฮ้องนั่งไห้จุดกูดอยู่อยู่ข้างทาง คันเป็นมื้อสุดท้าย ก็ตามหาลูกหาหลานล่ะญาติพี่น้องอยู่ไสได้ยินข่าวว่าอยู่ไสหรือแสงสว่างของบุญอยู่หม้องใดหลายเหลียวไปทางพู้นทิศตะวันออกแสงจ้าทางทิศตะวันตกก็แสงของบุญจ้าฟ้าวจ้ำจ้ำจ้ำเขาก่อนสิเบิดเวลาก่อนก็ไป นำหาแสงของบุญแสงกุศลแสงคุณงามความดีหาลูกหาหลานญาติพี่น้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาก็นำไป บัดนี้ให้เฮาก็คือกัน ตั้งใจให้ทานแล้วแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปนำ บางคนก็เข้าบ่ได้ว่าซั่น ผู้ที่มีกรรมหลายเฮ็ดบาปหลาย เข้าวัดบ่ได้ ตามตำราเพิ่นว่าเข้าวัดบ่ได้ก็นั่งถ่ายอยู่รอบนอกของวัด ถวายข้าวปลาอาหารพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าแล้วแหละผู้ใดเฮ็ดเป็นห่อเป็นหยังมากอะเปลี่ยนออก เปลี่ยนจากถุงพลาสติกกับห้องใส่ใบตรงใบตองไว้ก็ ยายไว้นำข้างนอกก็ได้ คัน คันคิดว่าสิเข้าบ่ได้ <laughs> คันคิดว่าโอ้ยเข้าได้อยู่ดอก ผาสร้างโมงเข้าได้หลายทางก็ดอก เออเอาไว้ใน ในเขตวัดก็ได้ คันย่านกันเข้าบ่ได้ก็ยายนำรอบนอกก็ได้ รอบในก็แต่ว่าขอความร่วมมือก็คือเปลี่ยนจากถุงพลาสติกนี่เป็นใส่ใบตองนะ เพื่อที่ได้ทำความสะอาดง่ายต่อการยาย ข้าวสากของไทเฮาที่เฮาเตรียมมา มาฝากพี่ต้อนน้อง มาฝากพระพร้อมก็มี <laughs> ก็เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไปตามครูบาอาจารย์ได้ให้แนวทางไว้นั่นล่ะ ผู้ใดให้ทาน ผู้ใดให้ทาน ให้ทานบุคคลนั้นย่อมเข้าถึงความเจริญและความสมบูรณ์ของทรัพย์ ผู้ใดให้ทานเป็นประจำประจำผู้นั้นย่อมเข้าถึงความสมบูรณ์และเจริญแห่งทรัพย์ คันผู้ใดรักษาศีล ผู้ใดรักษาศีลอยู่ประจำหรือตามที่มีโอกาส รักษาศีลบ่ให้ขาดบ่ให้ตกบกพร่องผู้นั้นจะเป็นบุคคลที่เข้าถึงซึ่งรูปงาม ผิวพรรณงาม หน้าตาผ่องใส ผิวพรรณผ่องใส ถ้าผู้ใดเข้าถึงการภาวนา ปฏิบัติภาวนาอยู่เป็นนิจ หรือศึกษาเรื่องการฝึกปฏิบัติเรื่องการภาวนา ผู้นั้นย่อมเข้าถึงปัญญาสิเฮ็ดให้ตนพ้นทุกข์ได้ การภาวนาก็มีอยู่สองแบบ ภาวนาหนึ่ง สมถกรรมฐาน สอง วิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐาน ก็คือหาทางให้จิตใจนั้นสงบในการนั่งสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าออก แล้วก็พุทโธ พุทโธ พุทโธ สุดสมถกรรมฐาน เป้าหมายสูงสุดของการฝึกสมถกรรมฐานก็เพื่อได้แค่ความสงบ ได้แค่ความสงบส่ำนั้น เพิ่นก็เลยให้ฝึกวิปัสสนากรรมฐานด้วย บ่แม่นสิเอาแต่สมถะอย่างเดียว ให้ฝึกควบคู่กันไปกับวิปัสสนากรรมฐาน การภาวนามีอยู่สองแบบ หนึ่ง สมถกรรมฐาน สอง วิปัสสนากรรมฐาน สมถะเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้จิตมันสงบ ลมหายใจเข้าออกเข้าออกกำหนดรู้ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ พุทโธ พุทโธก็รู้ มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก แล้วก็คำบริกรรมที่เว้าอยู่ในใจ พุทโธ พุทโธ หรือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนฮอดสิบ แล้วก็นับใหม่อีกฮอดสิบแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้จิตมันอยู่กับการนับเลข บ่ให้จิตมันคิดออกไปฮอดผู้นั้นผู้นี้ เรื่องเงินเรื่องคำเรื่องที่ไร่ที่นาเรื่องผู้นั้นผู้นี้เรื่องซังผู้นั้นผู้นี้เรื่องฮักผู้นั้นผู้นี้อย่าให้มันออกไป ให้มันอยู่กับคำบริกรรม นับเลขหนึ่งฮอดเลขสิบก็ได้นับกลับไปนับกลับมา แต่อานิสงส์ของการฝึกสมถกรรมฐานได้แค่ความสงบเกิดฌาน ฮอดฌานสี่ผู้ใดเข้าฌานสี่ได้ก็ถือว่าถึงเป้าหมายสูงสุดในการฝึกสมถกรรมฐาน บาดทีนี้คันฝึกสมถกรรมฐานตายไปได้แค่เป็นพรหมเพิ่นว่าบ่สามารถที่กำจัดกิเลสตัณหาอุปาทานทุกข์ต่างๆได้แต่ตัวที่สิกำจัดกิเลสตัณหาอุปาทานให้ออกจากจิตจากใจให้เป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดก็คือให้ก้าวออกมาฝึกวิปัสสนากรรมฐานก็คือให้เข้าใจในร่างกายอันนี้เป็นเพียงแค่สักแต่ว่าธาตุสี่ดินน้ำไฟลมแล้วก็มีรูปมีเวทนามีสัญญามีสังขารมีวิญญาณประกอบกันขึ้นมาอาศัยอยู่ชั่วชั่วชั่วครู่ชั่วคราวสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็ตายจากกันไปเพราะฉะนั้นให้เฝ้าเฮ็ดดีทำดีซึ่งกันและกันเอาไว้ต่อบ้านเมืองต่อสังคมชุมชนอันใดที่เคยผิดพลาดมาแล้วก็ปรับปรุงเจ้าของแก้ตัวใหม่ปรับปรุงใหม่แก้ไขเจ้าของใหม่ให้ได้เฮ็ดดีทำดีต่อไปก่อนที่มันสิล้มหายตายจากกันไปญาติพี่น้องเฮา ก็ซอยกันส่งเสริม ฝึกไปทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาอยากสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ก็ให้ทานอยากรูปงามผิวพรรณผ่องใสก็รักษาศีลอยากมีสติปัญญาเข้าใจแจ้งแจ้งในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเข้าใจในธรรมชาติของการเกิดเป็นมนุษย์เกิดมาชั่วครู่ชั่วคราวบัดนี้ก็สิตายจากโลกนี้ไปเอาอิหยังไปบ่ได้จักอย่างก็ฝึกปัญญาให้มันเห็นจังซี่พอเห็นจังซี่ก็ให้มันลดละความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเฮาเป็นตัวของเขาของเฮาบ่ได้ยึดถือให้มันหนักผู้ใดยึดหลายก็ทุกข์หลายผู้ใดยึดน้อยก็ทุกข์น้อยผู้นั้นก็สิเบาสบายคันปราศจากซึ่งความยึดได้เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้บุญข้าวสากบุญข้าวสากให้เฮายึดถือแบบแผนในการประพฤติปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์ตามที่ตำรับตำราพระไตรปิฎกคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นบอกให้เฮา ฝึกเฮ็ดดีทำดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ แล้วก็ฝึกสมาธิเจริญวิปัสสนา ให้มันได้ก็เฮ็ดไป ทานศีลภาวนาเฮ็ดไปมันครบ เพื่อเอาบุญเอากุศลนี้ส่งถึงให้ตัวเจ้าของเอง ให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องที่ล้มหายตายจากไปแล้ว ให้เฮาก็ยึดถือแบบแผนนี้ปฏิบัติไปตามฮีตสิบสองเนาะ เอา บัดนี้ก็พร้อมแล้วก็ให้มันศีลบริสุทธิ์ซะก่อน คันแม่นญาติพี่น้องมานั่งเฝ้านั่งถ่ายซาบลาบอยู่กะ ฝนตกห้ำกะหาหม่องเพิงหม่องส้นซะก่อนเด้อ ทางในให้สมาทานศีลก่อน สมาทานศีลก่อน วันพระใหญ่สมาทานศีลแล้วก็ค่อยจังกล่าวคำถวายทาน ถวายภัตตาหาร พระภิกษุสงฆ์ เสร็จแล้วพระสงฆ์องค์เจ้าก็สิได้ให้พร ให้พรซะก่อน ก็ค่อยจังประเคนอาหาร เลื่อนอาหาร ค่อยสิเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะว่าสถานที่เฮามีส่ำนี้เนาะ เอา พร้อมแล้ว
วิชชาจารณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตัง เวทิตาโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสะปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
กราบ